วันนี้ครับผมมาแนะนำหูฟังที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับ Plextone นะฮะ รุ่น G800 นะครับจะเป็นหูฟังที่เขาบอกว่ามีน้ำหนักเบามากๆเลยนะครับแค่ 269 กรัมเท่านั้นเองนะครับสามารถที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ใช้กับ มือถือได้ด้วยนะครับแต่ว่าขั้วมันไม่ใช่ USB นะครับบอกไว้ก่อนนะฮะขั้วมันจะเป็นขั้วแบบนี้นะฮะ ซึ่งขั้วแบบนี้มันจะใส่กับมือถือได้ถ้าเป็นพวก iPhone หรือ Android บางรุ่นเนี่ยที่ไม่มีขั้วหูฟัง 3.5 เนี่ยก็ใช้หัวแปลงเอานะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับคุณใช้ตัวนี้ได้นะครับเป็นตัวแปลงนะครับเขาให้มานะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับมันจะเป็นเขาเรียกว่าสาย Y นะครับสาย Y ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเอามา เสียบ ข้างนี้จะเป็น หูฟังนะครับอีกข้างหนึ่งเป็นไมโครโฟนนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้โน้ตบุ๊กที่มันมี รูเดียวนะครับส่วนใหญ่โน้ตบุ๊กที่มีรูเดียวเนี่ยไอ้ไมค์ของ โน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะอยู่ตรงกล้องเว็บแคมหรือไม่ก็อยู่ตรงที่คีย์บอร์ดเรานะครับแต่ส่วนใหญ่จะอยู่บนกล้องเว็บแคมนั่นแหละนะครับเพื่อที่จะให้เวลาเราสนทนา ประชุมออนไลน์อะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่ง เราใช้ USB Sound Card เข้ามาช่วยได้นะครับก็เสียบ USB กับคอมพิวเตอร์แล้วก็ เอาไอ้หัวเนี้ยเสียบนะครับเสียบมันก็จะมี2ขั้วนะครับก็คือไมค์กับ หูฟังนะครับทีนี้ตัวนี้นะครับ เราเอามาใส่นะครับตัวนี้นะครับนี่ให้ดูการออกแบบนะครับ ดูเท่มากๆเลยครับตัวนี้ สองข้างนะครับนี่อันนี้จะมีปุ่มปรับอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้มีปุ่มปรับด้วยปุ่มปรับเสียงนะครับ ตรงนี้นี่ นะครับ ไมค์นะครับสามารถที่จะ ปรับออกมาได้นะครับนี่ ขยับออกมาได้นะครับ นี่ใส่ให้ดูเลยนะครับอันนี้เราไม่ได้ดึงขึ้นมาเลยนะถ้าดึงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนี่ตรงนี้ทำเป็นโลหะครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า metal คือเป็นโลหะนี่แหละนี่เป็นอย่างนี้ครับ นี่ปิดเข้าไป นี่ครับใส่เข้าไป นี่อันนี้ใส่พอดีเลยครับ แล้วก็ไมค์ก็ปรับให้มัน พอดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับคือการใช้งานเนี่ยเขาบอกว่าพอน้ำหนักเบาเนี่ยเวลาเราเล่นเกมหรืออะไรเนี่ยมันเป็นเวลานานๆเนี่ยมันไม่ปวดหูนะครับผมเคยใช้ หูฟังแบบนี้ครับที่เรียกว่า over ear headset แบบนี้ครับ ของ Beats นะครับปรากฏมันบีบหูเจ็บมากเลยผมไม่ได้เล่นเกมผมดู YouTube นะครับก็คือรู้สึกว่ามันเจ็บ หูนะครับแต่แบบนี้รู้สึกว่าโอเคมันใส่สบายนะครับแต่ว่าเราต้องใส่ให้มันกระชับนะ พอใส่กระชับปุ๊บเนี่ยเราใช้ไปนานๆเนี่ย เดี๋ยวผมเราไปลองใช้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับทั้งกล่องนี้นะครับPlextone G800 เนี่ยก็จะมีหูฟังตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีสายตัวนี้มาให้นะครับเป็นสายแปลงนะครับ แปลงเป็นสาย Y ตรงนี้ครับ นี่ประมาณอย่างนี้นะฮะที่ใช้ เป็นตัวแปลงที่ใช้กับ ถ้าคุณใช้คอมพิวเตอร์ PC นะครับก็เสียบมันก็จะมีช่องให้เสียบไมค์กับลำโพงใช่ไหมฮะ หรือไมค์กับหูฟังนะฮะ แต่ว่าเกิดไม่มีใช้โน้ตบุ๊กก็ใช้เป็นแบบ USB Sound Card ได้นะฮะอันนี้เรื่องการเชื่อมต่อไม่ได้ยากเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมา test กับมือถือก่อนละกันโอเคเราลองดูนะครับเรา test กับมือถือแล้วเสียบเข้าไปนะครับ อันนี้ติดนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่า มือถือคุณมีเคสนะครับเคสบางรุ่นเนี่ยอาจจะทำให้เราใส่ไม่แน่นนะครับอันนี้ปกตินะครับใส่แน่นปกตินะครับอันนี้ครับเราใช้แอปชื่อ Shure Motif นะครับลองดูนะ แอปตัวนี้นะครับเวลาเราใช้เนี่ยเวลาเราพูดอะฮะถ้าเกิดเสียงเข้าไมค์นะครับเสียงเข้าไมค์ตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะมีเกณฑ์วิ่งใช่ไหมเห็นตรงที่วิ่งใช่ไหมครับลองเกาไมค์นะฮะ ฮัลโหล โอเคมันก็คือการเกาไมค์ตัวนี้นะครับ วิธีการนะครับไม่ให้การเคาะนะฮะต้องให้เกานะฮะเพราะเคาะเนี่ยมันจะทำให้ ไมค์มันมีปัญหาได้นะครับ นี่เกาเกาเกาไปนะครับ มันจะมีเสียงอยู่แล้วล่ะเราสามารถที่จะรู้ได้อยู่แล้วนะฮะอันนี้คือใช้ตัว test นะครับเดี๋ยวเราลองบันทึกเสียงดูกว่า สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราทดสอบการบันทึกเสียงผ่าน หูฟังและไมค์ Plextone G800 นะครับดูซิว่าเสียงที่ได้เป็นยังไงนะครับอันนี้บันทึกผ่านมือถือนะครับ
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราทดสอบการบันทึกเสียงผ่าน หูฟังและไมค์ Plextone G800 นะครับดูซิว่าเสียงที่ได้เป็นยังไงนะครับอันนี้บันทึกผ่านมือถือนะครับ
ตรงนี้นะครับเขาจะเขียนว่า external mic นะครับแอปเขาจะเขียนเลยว่า external mic นะครับก็คือเสียงออกไมค์ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราจะ ดู YouTube นะฮะมันจะเป็นยังไงนะครับถือว่าโอเค นะครับ โอเคอยู่ นะฮะ อันนี้เราเปิดสูงแล้วสูงสุดเลยอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราปรับไมค์ตรงนี้ล่ะ ทุกคนเราว่ามันดีตรงที่ว่ามันมีปุ่มข้างหลังเนี่ยครับ มันสามารถปรับวอลลุ่มได้ครับ ตัวเนี้ย บนมือถืออะเราไม่ต้องปรับ สูงสุดก็ได้นะครับ เราเอาแค่กลางๆพอนะครับกลางๆแล้วเราปรับตรงนี้แทนดีกว่าก็ดีเหมือนกัน โอเคอยู่นะฮะก็เปิดบนมือถือสูงสุดก็ได้ แล้วก็มาเปิดบนนี้ครึ่งเดียว แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย การใช้งานต่างๆ ถือว่าโอเค แล้วก็การมาแขวนไว้ตรงนี้ก็ถือว่ามันก็เบานะครับ ถือว่าเบาอยู่นะครับ ตรงนี้ไม่ได้หนักไม่ได้บีบหูนะครับ แต่ว่าการทดสอบเนี่ยคงจะต้องทดสอบให้มันดู สมจริงก็คือใช้ไปยาวๆนะครับ เดี๋ยวจะลองใช้ดูแบบดู YouTube อะไรไปเรื่อยๆสัก 2-3 วันดูนะครับ แล้วเดี๋ยว มาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะ ตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาเล่าความรู้สึกนะครับ หลังจากที่ใช้หูฟังตัวนี้มาระยะหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าถ้าเกิดเราดู YouTube เนี่ยแล้วเราใส่หูฟังไปนานๆเนี่ยเราก็มีการล้าหูเหมือนกันนะก็คือต้องถอดออกบ้างอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยเวลาใส่อย่างเงี้ยครับสังเกตได้ว่าตัวเนี้ยครับผมเอาขึ้นข้างหนึ่งนะครับ เพื่อให้ใส่ได้หลวมขึ้นสบายขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่า เราใช้เนี่ยแล้วเราก็ใส่ปกติแบบนี้ครับเนี่ยมันก็ใส่กระชับนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดใช้นานๆเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะเริ่มแบบ ไม่ดูสบายอ่ะรู้สึกไม่สบายหัวครับแต่ว่ายังไงเนี่ย ถ้าเกิดเราขยับนิดนึงอย่างเงี้ยครับเนี่ย เริ่มนิดนึงเนี่ยมันก็จะเริ่มดีขึ้นอย่างเงี้ยสุดท้ายเนี่ยแต่ละคนก็ จะปรับหูฟังได้ตามที่ตัวเองต้องการนะครับตามสรีระตัวเองนั่นแหละเพื่อที่จะให้ใช้งานได้สะดวกขึ้นฮะและนี่ก็เป็นการรีวิวหูฟังนะครับที่ใช้ในการเล่นเกมแล้วก็ใช้ในการสนทนาหรือไม่ก็ใช้ด้วยความบันเทิงแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้ก็จะมีไมค์มาให้ด้วยนะครับซึ่งก็สะดวกมากๆเพราะว่าผมลองเอาไปใช้ประชุมออนไลน์ด้วยละนะครับก็รู้สึกว่าพอเอาไปใช้ประชุมออนไลน์เนี่ยมันก็สะดวกเพราะว่าก็มีไมค์ตรงนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าต้องบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดใช้ประชุมออนไลน์เนี่ยไอ้ตัวนี้ครับจะต้องต่อกับ สาย Y นะครับหรือไม่ก็ถ้าใช้โน้ตบุ๊กก็ต้องเป็นตัวUSB Sound Card ครับเพื่อที่จะให้เสียงไมค์เนี่ยมันเข้าไป นะครับได้ตรงเพราะไม่งั้นนะพวกโน้ตบุ๊กเนี่ยไมค์เนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวเว็บแคมนะครับหรือไม่ก็อยู่ที่ตัวที่เป็นคีย์บอร์ดอย่างเงี้ยฮะ เนาะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่อยากจะหาหูฟังในราคาที่ไม่แพงนะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าหูฟังแบบ over the ear นะครับก็คือเป็นหูฟังที่ครอบหูนั่นเองนะก็จะอยู่ที่แต่ละคนเนี่ยว่าใช้ แบบไหนที่มันถนัดที่สุดนะครับเพียงแต่ว่าการประชุมเนี่ยก็ต้องการการ คนสนทนาที่ได้เสียงคมชัดนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครจะซื้อเนี่ยลองเช็คเรื่องของการเชื่อมต่อดูดีๆแล้วกันว่า คุณใช้กับหูฟังกับตัวไหนอุปกรณ์อะไรนะครับต้องใช้ตัวแปลงยังไงหรือเปล่าหรือต้องมีตัว sound card เพิ่มเติมนะครับลองเช็คพอร์ตที่โน้ตบุ๊กคุณก่อนละกันก่อนซื้อนะครับ วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ